สองสาม
ย Happy
Happy birthday to you
birthday to you
Happy birthday to you
ดูหน้าเด็กดีตลกมากเลย
Happy birthday เอามีเพลงด้วย Happy birthday
เอ้ย ถ่ายหน้าของครูด้วย
เอา
เย้เอาไปเลย
ลืม
โคตรตลก
น่ารักอ่ะ
ไม่เอามา
Happy birthday Happy birthday น่ารักอ่ะ
หอม
น่ารักอ่ะ
ทำไมมันตลกวะ ทำไมมันตลกวะ เอาไปเลย เออเอาเดี๋ยวไอ้อะไรเนี่ยโดนเองด้วยเหรอ
จะมีกับเขาบ้าง
อะไรวะโดนเองเฉยเอาไปเลย
Happy birthday to you
น่ารัก อ่ะ
ตื่นมา
น่ารักอ่ะ
ขอเสียงดังเลย
มีไฟด้วย
เออเฮ้
เย
อ้าวจบแล้วเหรอเย้ปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย
เย
อ้าวอธิษฐานเลยอ้าว
้
เป่าแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้ร้านเสร็จเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาขอให้เด็กๆมีความสุขมากๆนะจ๊ะแล้วก็ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานละลานะเย้
เย
ปุ๊บ
เย้
สาธุ
ไหนขอสัมภาษณ์หน่อย
ชุดวันเกิด
มันตลกอะตลก ตื่นมา มีหัวยูนิ
น่ารักเนาะ
เอ็นดู
มีหัวยูนิคอร์นอยู่
เฮ้ยดูดิ
อยู่ เออมีหัวยูนิคอร์นโอ้โหนี่ก็ใส่ฟิลเตอร์ให้น้องเต็มที่เลยนะ อื
หน้าดำหน้าแดง
ม เออ อันไหนอันนี้ในในในคลาสป่ะล่ะ ไหนเป็นไงชอบไหมเอาไปเลยค่ะให้ค่ะเอ
ขอบคุณค่ะ
ย
ลูกเอาไปเล่นอีกแล้วเนี่ย
เอาเปิดไฟเลยค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยของเล่นให้ให้บอดเบย์ เดี๋ยวเขาไป
เอาไม่มีไฟเหรอ
มีเรากดดูว่ามันมีกี่อย่าง
เออ ตลกอะทำไมคุณครูขำก็ไม่รู้อะ
แล้วมีแบบช้า
ตื่น
แบบนิ่ง
น่ารักอ่ะ
อ่า
ตื่นขึ้นมาจากสนาสมาธิแล้วก็แบบว่า
ก็เกิดใหม่เลย
ฮะ
มาถึงก็ต้องสวมยูนิคอร์น เอาให้น้องดูหน้าตัวเองหน่อย เด้อ
เอ้
เอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ย
อ๋อดูดิ ดูดิ อ่า
โอ้ มียูนิคอร์นบนหัวด้วย
อ่าตลกมากเลย ไหนเด็กๆเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ชอบ
จ้า
เอ อไหนสัมภาษณ์หน่อยสิเอา รู้สึกยังไง
เบาสบาย
อืมโล่งเลย
เพิ่งออกจากสมาธิด้วย
โล่งเลยค่ะ
อื ม
ปลอดโปร่งโล่งสบาย ใช
หายกังวล
่
อืมฟินไหมเมื่อกี้
ฟิน คนค้นคน
หมดไปตั้งหลายรอบแล้วยังไม่อยากลุกจากสมาธิเลยแต่ละคนนะ
อืม ใช่
เออ
เสียงเดินไปเดินมาเนี่ยไปต่อละ เออได้ยินเสียง
นั่นแหละสิ แล้วมันก็ดับด้วยนะตรงนี้
เออ เพราะมีคนเดินไปเดินมามันโดนสายมันก็จะดับไง
นะ
ถูกไหมล่ะ
ไม่มันดับเองนะมันไม่มีใครนี่นะ เออมันดับเองนะ
ซอสไง
อืมซอสจัดให้
เออ
ซอสจัดให้ไหนเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
นั่งยาวไปเลยนะ
รู้สึกดีไหม
นั่งกันแบบ
เออ
นั่งยาวลืมเวลาไปเลยจริงๆก็คือสามวันแล้วนะ
คือถ้าแบบ ยาวไปได้เลย
เนี่ยต้องไปจองห้องต่อแล้ว <laughs> ตื่นมาอีกทีอ่ะบวกไปอีกสามวันนะ
จองแล้ว
ห้องเช็คเอาท์ไปแล้วตอนเนี้ย
เช็คเอาท์ <laughs> สามรอบ
ลูกค้าใหม่เข้าสามคนแล้วสามรอบแล้ว
<laughs> มันตลกตรงไรรู้ป่ะแบบตื่นขึ้นมาแล้วมีหัวยูนิคอร์นอยู่แล้วก็มีเค้ก <laughs> มาถึงก็คือเสิร์ฟต่อหน้าขำมากเลยไหนรู้สึกไงเป็นยังไง
เบา
ฟินไหม
อย่า
เอ
โอ๊ย
อ happy วันนี้หน้าเพจนะเนี่ยหน้าเพจอ้าว
รอแก้
เอาเหรอ
เป็นไงบ้างลูก
หน้าเพจ
น่ารักเข้ากับชุดเลยอ่ะ
น่ารัก
เอ็นดูไหม
เหมือนเขาเป็นเด็กน้อยเลยเนาะ
หวานหวานเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กกันหมดเลยอะ
เป็นเด็กน้อยอ่ะ
เบาสบายโปร่ง
อืม
ดู
โล่งเบาสบายค่ะ
อ่า
<laughs> กูเต้ยโมเมนต์นี้ไม่ได้เห็นง่ายๆนะไม่เห็น
อ่า
เอ้
โอ้โหนี่ข้อของแพงเดี๋ยวครูพูดหลังไมค์อีกรอบนึงเออ
ย
ก็นี่แหละต้องสลัดเนาะให้เป็นเป็นตัวเองที่แท้จริงที่สุดอะเนาะสนุกสนานละล่าแล้วก็เหมือนเด็กไง
ก็น่ารักเขาเอ็นน่ารัก
เออเราก็เหมือนเด็ก มันน่ารักมันใสแล้วก็บริสุทธิ์แล้วก็สนุกสนานแล้วก็ละลาแล้วก็เบิกบานแล้วก็แบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะมีแต่ละลา enjoy เป็นเด็กจริงไหม
ผักเปียก
อ่า ชอบไหม
ชอบ ชอบ
เอออยากให้เล่าความรู้สึกเมื่อกี้อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะเหมือนโดนเองเปล่าเหมือนเลี้ยงเด็กมาเนี่ยเขาก็มีลูกมีมีลูกมีเต้าเนาะแล้วก็ปกติแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์เด็กใช่ไหมล่ะนี่โดนเองไปไง
ผักตบเหรอ ผักตบไหลตามน้ำเหรอ
อืมเซอร์ไพรส์
เคยโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอเคยค่ะ
เออ
อืม
หลับอยู่ค่ะ
โอ้
มีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิด
โอ้
โดนปลุกเหรอ
<laughs> ดีดีว่าไฟไม่ไปบาด จริง
อะไรนะ
เจ้าจริง <laughs> เคยมาเซอร์ไพรส์วันเกิดวันเกิดจริงๆไงถือเทียนมา
เจ้าซิ่งเหรอทำไมเจ้าซิ่ง มันได้ เอ
หลับอยู่
อ เออนั่นแหละ
ตีห้าตีห้า
และนี่ก็คือทำไมรู้ไหมนี่คือสิ่งที่เขาสร้างไว้แล้วถูกคายออกมาเลยเห็นไหมฉับพลันทันที เห็นไหมล่ะ
อืม
เออเหมือนเด็กน้อยกันเลยอ่ะคุณครูชอบมากเลยอ่ะ
ดูดูพี่พรดิสิ่งดอกไม้แล้วอ่ะ
เออครูชอบมากมันน่ารักอ่ะดูดิ อ่าเป็นไงชอบไหมพร
ชอบ
ฟินเปล่า
คน
ไม่ชอบจะมาเรียนสดสองรอบติดเหรอพี่พร
อืม เออ ดูมัน
ดูดิ
เอาไปกันหมดแล้ว
ไปแล้ว
เป็นไงแล้วเมื่อกี้เพลงเปล่า
แพงมาก
แพ
อ๋อเดี๋ยวทุกคนก็คือตัวนายมาอีกนี้เรายังสอนไม่จบเลยเนาะก็
ลึกไม่กึก
เนื้อหาลึกมากเนาะ
แหมของเขาขู่ออก
แถมเขาสักหน่อยไหมชอบไหมชอบไหมไหนได้อะไรบ้างไหนแถม เออ
เมื่อกี้เหรอ
อืมกำลังจูนอยู่ อ้าว
บาย
อ่า
จูนก่อนแอป
เปิดเพลงให้หน่อยที อ่า แล้วก็เนื้อหาลึกมากใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง done I'm done.
ที่ไหนอ่ะ
อ่า อ่ะ <laughs> อลกมากเลยเออแต่ก็ชอบโมเมนต์เมื่อกี้มากเลยเด็กๆอ่ะ น้องก็ไปแล้ว เดี๋ยวก็จ้วงเข้าไปเลยแม่ได้ตื่น โอ้โห อืม
ค่ะ
ต้องเบาโดนไอ้นี่นะ
โดนลิฟ
ใช่ ไม่ต้องใส่ก็ได้ทั้งนั้นเอาช่วยคุยกันหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวน้องลิฟมา
เอา
เออ อ่ะเดี๋ยวคุณจะได้ปิดไลฟ์ค่ะลูก
แพงมากสมาธิ
เออไหนอ้าวเดียพูดสิเมื่อกี้เป็นไง
โอ้ยเอาทั้งคาร์ดเลยปะล่ะมา
สนุกไหมแถมเขาสักนิดนึง
<laughs> สนุกมากแพงมากก็
ใครจะพูดลึกขนาดนั้น ไม่มีใครบอก
จริงแพงแพงมาก แต่นะคือโอ้มันเป็นสภาวะที่เหมือนแบบ คือมัน confirm ทุกอย่างเลยในเรื่องซอสในเรื่องแบบที่เรามาสมาธิจูนซอสอ่ะเออแล้วก็มีแบบทุกอย่างเลยมีแม้กระทั่งเรื่องว่าแบบสิบห้านาทีอ่ะเออถ้าสมมติว่าเราแบบแค่ทำสมาธิสิบห้านาทีมันจะแบบมีผลต่อชีวิตเรายังไงอะไรยังไงคือแบบในเนี้ยคือ
เอาไปดม
confirm หมดเลยเป็นแก่นทั้งหมดเลยก็จะบอกว่าแบบแพงมากแพงมากอยากให้ทุกคนมาเก็บเก็บเต็มๆด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีอะไรอ่ะมีในเรื่องอะไรนะเหมือนการใช้ชีวิตเหมือนแบบ โอ๊ยแต่ว่าอยากให้ไปเก็บเองอ่ะเพราะว่ามันลึกมากแล้วก็มันไม่อยากให้ตีความไปอ่ะเออไม่อยากไม่อยากให้ให้ตีความไปเองเออเพราะว่ามันลึกมากเพราะว่าถ้าจะบอกว่าแบบเรา
ลึกอะ คนละดาวเลยนะคนละดาว เราหลังสมาธิอะเวลาดม
เราสมาธิเราแบบคือเหมือนเราใช้ชีวิตแบบปล่อยให้ทุกอย่างมัน
มันจะหอมขึ้น
flow let it flow ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าเราตีความไม่ get ไม่กระจ่างอีกอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเลยหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะคือมันแบบ
อืม
มันลึกมากจริงๆอยากให้มาเก็บอืมเพราะว่าวันนี้ก็คือของแพงทั้งนั้น
แพงมาก
แล้วก็อัปเกรดไพศาลจริงๆเออแพงมาก
ไม่รู้ว่าหูมนุษย์จะได้ยินหรือเปล่านะของแพงมากนะต้องเขาเรียกว่านัวแล้วให้เวลากับมันอย่างแท้จริงแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้ก็คือ
จริง จริง
สนุกมากเลยเนี่ยแต่แต่ว่าหลังจูนจะสนุกกว่าอีกเบอร์หนึ่งเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
นี่ก็อยากให้เห็นความต่างนะก่อนจูนกับหลังจูนเดี๋ยวดูแล้วกัน
before after
เออนึกออกไหมเพราะหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นรัดเร่งรัดนี่คุณครู
อืม
ที่จะเข้าบทเรียน
จะบอกของจริงใช่ถูกต้องมันไม่เคยสำคัญเท่ากับตอนนี้ได้
อืม
จูน
ได้จูน
ได้จูนเต็มสูบ แพงมากลึกมากนะอ๋อดักทุกคนเลยอ้าวทิ้งท้ายเลยฝากอะไรไหมฝากอะไรไหมไหม
ฝากอะไรเหรอ
เดี๋ยวให้เด็กๆฝากสักหนึ่ง ฝากอะไรหน่อยไหมฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วก็สอนกัน
ฝากอะไรดีอะ
ไปละ
เออก็จะบอกว่าแพงเนาะแพงมากอ่ะคือจะบอกว่า
ชอบมากเลย ไหลแล้วก็แบบมีเค้ก
คือวันนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบฟังแล้วก็
ตลกอ่ะ
ขนลุกตลอดเพราะว่ามันมันตัวในมันได้ยินจริงๆมันเปิด
อืม เปิดเต็นท์ไปแล้ว
sense ไปแล้ว
อืมเปิดแอร์เย็นด้วย
แอร์เย็นด้วยใช่แต่ว่าแบบ
โทรมาเลย
แต่มันคือการเปิด sense ไปแล้วอะเราเปิด sense ไปแล้วเราปฏิบัติมาแล้วเราแบบฝึกฝนมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาไปต่อแล้วก็มา
อืม
confirm อีกในปัญญาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบยอดดอยยอดดอยยอดดอยสูงมากอะไรอย่างเงี้ยเออ มันวายเท่านั้นเนาะมันไพศาลมากๆอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มาตรงนี้แล้วก็ขนลุกตลอดเวลาเออแล้วก็ตื่นเต้นที่จะแบบได้ฟังปัญญาข้างในมันก็รู้สึกตื่นเต้นดีดาอะไรเงี้ยเออแพงมากแพงมากแล้วก็แอร์เย็นมากใช่
อื ม ตรงประเด็นนะทุกคน
ตรง ตรงประเด็นเออใช่เรามาที่ตรงแก่นไงตรงประเด็นไงนี่คือแบบ
โล่งเลย
นี่คือโลกมันฟินมากแบบ
ฟินนะ แล้วตัวมันเบาใช่ไหมรู้สึกไหม
เบา
ตัวมันเบาใช่ไหม
ใช่เบาแล้วเบาอีกเบายิ่งยิ่งขึ้นไปเออแล้วก็ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่าการจูนซอสอีกแล้วการแบบที่เราแบบ ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรอะปล่อยสมองมนุษย์ออกไปแล้วล้างท่อให้แบบคือจูนซอสอะแล้วก็ล้างท่อแบบมนุษย์ออกอะเออแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้ flow โปร่งโล่งสบายอะไรเงี้ยเพื่อที่จะอยู่ในโหมด allowing หรือว่าโหมดเปิดรับอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะไปยาวอีกเออก็ประมาณเนี้ยคือจะบอกว่าแพงมากๆอะไรเงี้ยอยากให้มาเก็บ
อืม ใช่แล้วมันต่างจากสมาธิทั่วไปไหม
อืม ต่างคนละแบบคนละโลก
ต่างไหม
ต่าง
เออมันเป็นยังไง
ดาวดาวซอสกับดาวมนุษย์
ต่าง
เป็นยังไงไหนเล่าสิ
มัน ผ่อนคลาย
อืม
โปร่งโล่งสบาย
เปิดทุกรู อืม ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคือหลายคนอาจจะมองข้ามไงข้อนี้ไงแต่ว่าแค่ปิดนิดเดียวเนี่ยแค่พลิกแค่แค่เปลี่ยนท่านิดเดียวนะก็คือไพศาลแล้ว
อืม ใช่แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ท่า
ใช่
มันก็คือเป็น vibration ใช่
อยู่ที่จูนด้วยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เป็น vibration
เนี่ยทั้งวันมันไม่เห็นเคยทำอย่างนี้เลยพอหลังจูนแล้วมันก็ทำเห็นไหมล่ะ
ทำใช่
เออนี่เข้าใจหรือยังเนี่ยเป็นตัวเองที่แท้จริงมันก็เป็นอย่างนั้น
ใช่จริงต้องมากกว่านั้นอีกใช่
เออเป็นหน้าดักอ่ะ มันหน้าดักอ่ะ
มันต้องมากกว่านั้นใช่ไหม
ต้องมากกว่า
ใช่อ้า
ก็เป็นตัวเองที่แท้จริงได้เลยอะค่ะ
มันต้องมากกว่านั้นใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
แทงเข่าอะไรอย่างเงี้ย
เอามาดันดาได้เลยแทงเขา
ลงแทงเข่าเลย
เออนั่นแหละลูกจริงๆแล้วเนื้อแท้ของทุกคนนะน่ารักมากเลยก็อยากให้ทุกคนได้กลับไปเป็นตัวเองที่สวยงามนะเขาน่ารักมากเลยเนาะแล้วก็เป็นเด็กน้อย
แล้วเราก็จะเล่นอะไรกัน น่ารักเหมือนเด็ก เหมือนเด็ก
แล้วก็ใส่ขึ้นอีกยิ่งขึ้นไปเลย
น้ำตาจะไหลปะ
ถูกต้อง อ้าวพร
อืม
เลิกเมายาซอสก่อน
ได้ไม่เอาละ
ตบให้ตื่นก่อนต้องตบให้ตื่นก่อนต้นบอกเหมย
ถ้าไม่อยู่ในดงดงดอกเหมยแล้ว
อยู่ในทุ่งดอกกุหลาบ
อืม
ดอก
ให้ดูดอกกุหลาบหรือยัง
ลาเวนเดอร์
ให้ดูเดี๋ยว
อ๋อดูแล้ว
อ๋ออ้าวไหนที่ทิ้งท้ายนอนๆหน่อย
สวยมาก
ถ้าอยากอิ่มก็นั่นแหละ มีที่เดียวที่ทำให้เราอิ่มได้ก็คือซอสนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โหเก่งมากบ๊ายบาย
คม โอ้โหตรงจุด
<laughs> จริงๆนี่เขาก็ได้แต่ความเป็นตัวเองยิ่งขึ้นไปเลยนะ
ใช่
เออเขาเรียกว่าเบาใสไงลิ้มรสแล้วมันกำลังทำไมรู้ไหมโมเมนต์พวกนี้โอ้โหแพงลึกอีกแล้วโมเมนต์พวกนี้มันกำลังเบา
มาลิ้มรสสวรรค์ที่เอ้ยแล้วก็
นึกออกไหมมันไม่คิดอะ
อืม
ถ้าคิดเนี่ยก็คือกลับไปรูเดิม
ใช่ใช่
<laughs> เข้าใจเปล่า
มันต้อง
ไปเดี๋ยวเราจะบอกของแพงในคลาสแล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอกของแพงในคลาสแล้วมันลงรัวๆเลยรักทุกคนเลยวันนี้ก็นั่นแหละฝากด้วยนะสมาธิจูนซอสนะฝากไว้อ่าถ้าใครถึงเวลาได้ยินก็ไปฟังกันเอาเองเนาะไพศาลใช่ไหม
ไอสา
ที่ส
เ
ุดเย
ร
อ้ อ่ะไปเลย ทิ้งท้ายเลย
อ้าวยังไม่ท้ายอีก
ไม่ใช่
ท้ายนี่คะอ่ะทุกคนนะก็ตามที่คุณครูพูดเลยนะคะก็ไปเก็บกันเองเนาะเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะเข้าโรงเรียนแล้ว
ไปเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ